ไข้เลือดออกในเด็กอันตรายถึงชีวิตลูกจะมีอาการสามระยะดังนี้ค่ะ ระยะที่หนึ่งสูงมีไข้ สามสิบแปดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส หน้าแดง ปากแดง คลื่นไส้อาเจียน เบื่ออาหาร ปวดหัว ปวดเมื่อยตามตัว ปวดท้องตรงบริเวณชายโครงขวา จุดเลือดออกตามตัว ออกง่าย อาจเจอเลือดกำเดาไหล อาเจียนเป็นเลือด จุดเลือดออกนี้อาจพบแค่ในบางคน บางคนก็ไม่เป็น สิ่งที่จะวินิจฉัยได้จากการเจาะเลือด หรือทำการทดสอบโดยการรัดแขน tourniquet test ค่ะ ระยะที่ สอง ระยะวิกฤต หรือระยะช็อก อันตรายมาก ลูกจะมีอาการช่วงที่ไข้ลง มีโอกาสช็อกได้ อันที่บ่งบอกว่าลูกเข้าสู่สภาวะช็อก ซึมลง ไม่เล่น ปลุกไม่ตื่น กระสับกระส่าย มือเท้าเย็น ปัสสาวะเข้ม ปัสสาวะออกน้อย หรือไม่ปัสสาวะเลยนานเกินกว่า หก ชั่วโมง หรือลูกเอะอะโวยวายผิดปกติ ระยะนี้กินเวลา หนึ่งถึงสอง วัน ระยะที่ สาม ระยะฟื้นตัว ระยะนี้ลูกจะกลับมาสดชื่น อยากอาหาร อยากนมเพิ่มมากขึ้น มีผื่นแดงวงขาวขึ้นทั่วๆตัว และมีอาการคัน ไข้เลือดออกนี้ยังไม่มียารักษาเฉพาะ ทำได้เพียงรักษาตามอาการที่เป็น เช่น ลูกมีไข้ก็กินยาพาราเพื่อลดไข้ทุก สี่ถึงหก ชั่วโมง ร่วมกับการเช็ดตัวลดไข้ ลูกกินได้น้อยก็ให้ลูกกินนมแม่บ่อยๆ ขาดน้ำรุนแรงมากให้ admit นะคะ เพื่อให้น้ำเกลือทางเส้นเลือดค่ะ ไข้เลือดออกในเด็กอันตรายถึงชีวิต ป้องกันไม่ให้ยุงกัดลูกเป็นวิธีที่ดีที่สุดค่ะแม่ มาม่าเทล Organic Mossy Lotion โลชั่นบำรุงผิวและกันยุงได้แบบ ทู in วัน ถ้าลูกของคุณแม่อายุมากกว่า หก เดือนเป็น MamaTales Mosquito Repellent Spray สเปรย์ไล่ยุงสู่ธรรมชาติ มาม่าเทลเพจนี้ได้เลย